สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องสุขภาพค่ะ กับนายแพทย์ยศวี โชติช่วงนะคะ นายแพทย์ชำนาญการพิเศษจากโรงพยาบาลลำปางค่ะ
ข้อมูลจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับในปี 2565 นะครับ ก็จะเห็นว่าผู้ป่วยที่เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจเนี่ยอยู่ที่ 70,000 รายต่อปีนะครับ ชั่วโมงที่เราคุยกันเนี่ย
ค่ะ
คนไข้เสียชีวิตจากโรคหลอดเลือดหัวใจไปแล้ว 8 รายนะครับ หัวใจนี่มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าเป็นอวัยวะที่สามารถช่วยสูบฉีดเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย แล้วก็
ค่ะ
สูบเลือดไปเลี้ยงทั่วอวัยวะต่างๆ ในทั่วร่างกายนะครับ ซึ่งหัวใจมีดวงเดียวเนาะ คือเราต้องพยายามรักษาหัวใจให้ดีที่สุด แล้วก็ให้สามารถทำงานกับเราได้ค่อนข้างนานนะ อาการส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาด้วยเรื่องของอาการเจ็บหน้าอกนะครับ 80% ของผู้ป่วยเนี่ยจะมาด้วยแน่นๆ กลางหน้าอกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าอาการมันก็จะแวรี่ตามกันไปนะครับ บางรายอาจจะมาด้วยเหมือนกับจุกๆ บริเวณใต้ลิ้นปี่นะครับได้
ค่ะ
หรือว่าในบางคนอาจจะมีอาการเจ็บเนี่ยร้าวไปที่แขนด้านซ้าย หรือว่าแขนด้านขวาได้เช่นเดียวกันนะครับ ในบางรายอาจจะร้าวขึ้นไปบริเวณกรามได้นะครับ บางทีมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะสามารถแบบวินิจฉัยได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งค่อนข้างยาก คือทุกคนมีความเสี่ยงหมดเลยนะครับมีปัจจัยเสี่ยงหมดเลยนะครับ
ค่ะ
ปัจจัยเสี่ยงจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับ ก็คือปัจจัยเสี่ยงที่เราไม่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้เนาะ ได้แก่หนึ่ง
ค่ะ
อายุที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ อันที่สองก็คือเพศเนาะ
ค่ะ
เราจะพบว่าเพศชายเนี่ยอาจจะเป็นมากกว่าเพศหญิง แต่ในช่วงก่อนวัยหมดประจำเดือนเนี่ย เพศหญิงเราจะได้ฮอร์โมนนะครับ ก็จะช่วยป้องกันในเรื่องหลอดเลือดหัวใจได้ดีกว่าเพศชาย แต่พอหลังจากที่หมดประจำเดือนไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
ความเสี่ยงของการเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจก็จะเท่ากับเพศชายนะครับ
ค่ะ
อันที่ 3 ก็คือประวัติในครอบครัวนะครับ ประวัติที่เคยมีโรคหลอดเลือดหัวใจมาก่อนนะครับ ก็อาจจะมีส่วน ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่มันไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ อันดับหนึ่งก็คือสูบบุหรี่นะครับ สูบบุหรี่เนี่ยจะพบว่ามีความเสี่ยงของการเป็นหลอดเลือดหัวใจมากกว่าคนปกติ 2-7 เท่านะครับ แล้วก็ทั้งบุหรี่ธรรมดาด้วยเนาะ ทั้งบุหรี่ไฟฟ้านะครับ อันที่ 2 ก็คือในเรื่องของปัจจัยเสี่ยงทางด้านโรคไม่ติดต่อนะครับ ได้แก่อันที่ 1 ความดันโลหิตสูงนะครับ ในเรื่องของเบาหวานนะครับ
ค่ะ
เบาหวานจังหวัดลำปางเนี่ยค่อนข้างมีผู้ป่วยที่เป็นเบาหวานค่อนข้างเยอะนะครับ และอีกอย่างหนึ่งยังคุมได้ไม่ค่อยดีนะครับ เรื่องของไขมันในเลือดสูงนะครับแล้วก็คือในเรื่องของความเครียด
ค่ะ
ความเครียดก็มีส่วนหนึ่งนะครับ หรือว่าการที่เรามีภาวะซึมเศร้าเนาะ พวกนี้ก็จะมีผลต่อเรื่องของหลอดเลือดหัวใจนะครับ ซึ่งสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งที่ปรับกันได้นะครับ ก็จะมีการวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับ ก็จากตรวจสุขภาพเนาะ ก็จะดูค่าเลือดต่างๆนะครับ อันที่ 2 ก็คือดูในเรื่องของคลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ ก็
ค่ะ
จะพอบอกได้นะครับ ว่ามันมีลักษณะของการขาดเลือดไปเลี้ยงหรือเปล่า นอกจากประวัติที่เราคุยกันไปแล้วนะครับ ว่ามีอาการเจ็บแน่นหน้าอก หรือว่าอาการค่อนข้างเหมือนกับเรื่องหลอดเลือดหัวใจนะครับ ก็จะมี
ค่ะ
คลื่นไฟฟ้าหัวใจนะครับ นอกจากนั้นก็อาจจะมีวิธีการตรวจที่มันไม่เจ็บตัวหน่อยเนาะ
ค่ะ
เช่น เดินสายพานนะครับ ก็จะพอช่วยได้ หรือว่าการทำอัลตราซาวด์หัวใจ หรือว่าเอโคคาร์ดิโอแกรมก็จะพอบอกได้ แต่ว่าการตรวจแต่ละชนิดนะครับ มันก็ต้องบอกว่ามีความไวและความจำเพาะที่มันแตกต่างกันไป แล้วแต่ชนิดการตรวจนะครับ บางทีต้องอาศัยข้อมูลหลายๆ อย่างร่วมกันนะครับ ทีนี้มันก็จะมีวิธีการตรวจอีกแบบหนึ่งที่มันอาจจะเจ็บตัวขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็คืออาจจะตรวจในเรื่องของการทำ coronary CT นะครับ ก็คือเหมือนกับ CT สแกนหลอดเลือดหัวใจเนาะ ครับ ถ้ามีอาการแน่นหน้าอกหรือว่าอาการที่ผมกล่าวไปแล้วเนาะ สงสัยในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจตีบนะครับ แนะนำให้เข้าโรงพยาบาลได้เลยนะครับ ก็จะมีระบบการบริการภายในเนาะ ถ้าเกิดสมมติคนไข้มีเจ็บอก คนไข้ก็จะเข้าห้องฉุกเฉินก่อนนะครับ เพื่อประเมินดูว่าอาการเจ็บอกนั้นเป็นจากหลอดเลือดหัวใจจริงหรือไม่นะครับ ก็จะมีขั้นตอนภายในโรงพยาบาลให้อยู่แล้วนะครับ ก็จะเข้าจนเข้าไปถึงการวินิจฉัยหรือว่าตรวจเพิ่มเติมนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าอยู่บ้านแล้วมีอาการเจ็บอกหรือว่ามีอาการวูบหมดสตินะครับ แล้วก็ไม่รู้สึกตัวเนาะ แนะนำให้เรียกเข้าบริการฉุกเฉินนะครับ ซึ่ง 1669 เนาะ ก็จะช่วยรองรับเข้าสู่ระบบการรักษาที่ถูกต้องนะครับ ถ้าสมมุติมีอาการแน่นหน้าอกนะครับ เจ็บหน้าอก เช่น เจ็บหน้าอกตรงกลางๆ หน้าอก หรือว่าร้าวไปแขนนะครับ ร้าวขึ้นกราม ร้าวทะลุออกหลังนะครับ แนะนำให้รีบเข้ารับการรักษาทันทีนะครับ ก็อย่าปล่อยทิ้งไว้เนาะ และผมแนะนำให้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลใกล้บ้านก่อนนะครับ ก็จะได้ทำให้ช่วยอย่างน้อยช่วยวินิจฉัยเบื้องต้นได้ก่อนว่ามีเรื่องของหลอดเลือดหัวใจขาดเลือดหรือเปล่านะครับ และนอกจากนั้นถ้าสมมติท่านอยู่บ้านคนเดียวไม่มีใครมาส่งนะครับ ก็กด 1669 นะครับ เราก็จะมีระบบการแพทย์บริการฉุกเฉินนะครับ ที่จะช่วยนำท่านเข้าสู่การบริการนะครับ เพราะว่าการที่เราช้าขึ้นทุกนาทีเนี่ย กล้ามเนื้อหัวใจเราก็จะขาดเลือดไปเลี้ยงได้นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาก็หัวใจก็จะทำงานได้ไม่มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับ ก็อาจจะเกิดหัวใจวายหรือว่าหัวใจล้มเหลวได้ภายในอนาคตครับ